Arb Talk by TAI.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Arb Talk by TAI Podcast ที่จะพาทุกท่านเข้าไปรู้จักและได้รับประโยชน์จากความรู้ในกระบวนการอนุญาโตตุลาการ โดยในวันนี้เป็น EP ที่ 5 ก็จะนำทุกท่านเข้ามารู้จัก และก็มาพูดถึงบุคคลสำคัญในกระบวนการอนุญาโตตุลาการและบทบาทหน้าที่ของบุคคลดังกล่าวค่ะ ในกระบวนการอนุญาโตตุลาการบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีนอกจากจะมีคู่พิพาทแล้ว อีกบุคคลหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คืออนุญาโตตุลาการ ซึ่งได้รับแต่งตั้งโดยพิจารณาจากความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่เหมาะสมกับประเภทของคดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคดีพิเศษต่างๆ พวกสิ่งแวดล้อม ทรัพย์สินทางปัญญา หรือแม้แต่กระทั่งคดีเกี่ยวกับเศรษฐกิจต่างๆ ท่านก็จะสามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ เพราะท่านมีความรู้ในทางด้านนี้โดยอยู่แล้วโดยเฉพาะ นอกจากนี้อนุญาโตนะคะ การที่เก่งแล้วเนี่ยต้องดีด้วย ดีในที่นี้หมายความว่าจะต้องปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงความอิสระและความเป็นกลาง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากๆในกระบวนการพิจารณาชั้นอนุญาโตตุลาการ ความอิสระดังกล่าวนี้หมายความถึงว่าการปราศจากอิทธิพลหรือแรงกดดัน การไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือความสัมพันธ์ใดๆ การไม่มีส่วนได้ส่วนเสียหรือผลประโยชน์ที่อาจกระทบต่อการใช้ดุลพินิจของอนุญาโตตุลาการในการดำเนินกระบวนพิจารณาและการตัดสินข้อพิพาท และในขณะเดียวกันนะคะ ความเป็นกลางคืออะไรความเป็นกลางนั้นก็คือการที่ไม่มีอคติหรือท่าทีที่ลำเอียงต่อฝ่ายพิพาทฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทั้งนี้การพิจารณาทั้งสององค์ประกอบเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความมีอิสระและความเป็นกลางนั้นพิจารณาจากมาตรฐานวิญญูชนทั่วไปที่เห็นสมควร โดยเราจะดูจากอะไรล่ะคะท่านผู้ฟัง เราก็มักจะดูจากประมวลจริยธรรมอนุญาโตตุลาการ ซึ่งเรายึดเป็นหลัก สถาบันอนุญาโตตุลาการได้วางแนวเอาไว้นะคะ ในส่วนนี้อยู่ที่ข้อ 12โดยกำหนดเอาไว้ให้บุคคลที่เข้ารับเป็นอนุญาโตตุลาการ จะต้องมีการเปิดเผยข้อเท็จจริงที่อาจก่อให้เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับความอิสระและความเป็นกลางของตน ในเรื่องผลประโยชน์ทางการเงิน หรือมีความสัมพันธ์ทางสังคมหรือทางครอบครัวที่เกี่ยวข้องกับคู่พิพาทฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือข้อเท็จจริงอื่นๆที่ควรจะรู้นะคะ ข้อ 17 นี้ก็ยังกำหนดให้อนุญาโตตุลาการไม่ควรที่จะสนทนาหรือพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคดีกับผู้พิพาทโดยลำพังนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้คดีมันออกมาเป็นความยุติธรรมหรือว่ามีความเป็นกลางได้มากที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้หวังว่าเนื้อหาในคดีนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อที่ไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ ก็ฝากทุกท่านติดตาม Facebook YouTube รวมถึง Spotify ได้ทุกช่องทางค่ะ เพื่อให้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
Arb Talk by TAI.